สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผม สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกิแชมป์รถเกี่ยวนะครับเก่าญี่ปุ่นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่แล้วก็ของมือสองนะครับ ก็ลูกค้าที่เปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L5018 นะครับ เป็นรถงานนานะครับเหมาะมากเลยนะฮะมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะฮะ ตราช้างนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่ RX 183นะครับผม พร้อมโรตารี่เลยนะฮะคันนี้ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับลูกค้าก็จะมีปรับแต่งอยู่ตรงบริเวณเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ1คู่นะครับ ยางหลังเดิมนะครับสีสันกระทะล้อสีสันคานใบมีดนะครับมีคราบสนิมน้ำนะครับเป็นรถนาเนาะ มาดูด้านหลังเบาะนะครับ นี่นะฮะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่659นะครับ นี่บริเวณฝากระโปรงนะครับสีสันเดิมๆนะครับลูกค้า ด้านท้ายนะครับ นี่เลยนะครับสีสันเดิมๆมีคราบน้ำนะครับตามปกติเนาะรถนา นะครับ ใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทนะครับ 525,000 บาทกับคูโบต้า L5018 นะครับ สวยๆนะฮะคันนี้ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้าช่วงนี้โควิดเนาะเดินทางลำบากนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้ของชัวร์นะครับ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ดูทะเบียนไว้นะครับต่อเต่างู3259จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวยๆเลยนะฮะ กับ L50 คันบนนะครับคันบนนี่ก็เหมาะงานนามากนะครับก็ ลุยหล่มนะครับไม่ต้องกลัวติดหล่มเลยนะครับคันบนยกได้สูงด้วยนะครับปากใหญ่นะครับ ปิดรอยรถเกี่ยวรอยคันนานะครับขาดตัวนี้แน่นอนจริงๆลดปัญหาการติดหล่มได้เยอะเลย 525,000 บาทนะครับกับ L5018 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เนี่ยระบบไฮดรอลิกทำงานได้ปกตินะครับภาพวิดีโอนะครับ ช้าเร็วได้หมดนะครับ ตอนนี้เราเข้าโหมด High 1นะครับ High 4ครับผม ไม่หอนนะฮะคันนี้ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ว้าว ระบบโฟวินทำงานได้ปกตินะครับ525,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับต้องการแทรกเตอร์ไว้ลงนานะครับเหมาะมากนะครับกับ L5018 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับเนี่ยเบอร์โทร นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับผม นะฮะ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ของชัวร์แน่นอนครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ